เอา
ไว้เนี่ยถือ
มาดูการปล่อยโคมลม เป็นแต่ย่อยบ่เนาะเนาะอันคบเพิ่งไงเนาะ
เด้ผู้ใดผู้เอ็ด
คบเพิ่งเป็นแต่ย่อยบ่
นี่เด้ทำนี่แหละเนาะคนน้อยๆ
บ่คบคบเพิ่งมันไม่เป็นแต่ย่อยบ่
นี่เด้น้อย
บ่เป็นน้ำมันมันเป็นง่ายบ่
บอยบอยจุดแล้ว
ผ้าขาวเป็นแต่ย่อยใส่บ่สนดอก
บ่น้อย
ง่ายหรอกขาดิบมันว่า
ได้แล้ว
เอาวี่วี่วี่ นี่กับไฟบ่ล่ะพ่อ
ฟังเพิ่ง ก็ไปแล้วมันยังบุญมีบ่
เป็นคนบ่มีไฟโดนแล้ว บ่คือมึงได้
เดี๋ยวทาทาเพิ่นว่าก็ไปกันครับ
เอาผัดเลย
บ่มีทั้งไฟทั้งหลอดเด้อน้ำพอ บ่คือมึง
โอ้ยผมกับผมมีเด้อผมบ่ได้
นี่กับไฟจวดเกิดขึ้นเห็นอยู่
คุณคนว่างอยู่ทางผมผมเห็นก็เห็นอยู่ โอ้ยเดียมตา
เนี่ย คือบอกพัดลมมาเสียบปื๊ดเขาก่อนเด้อเนี่ย
มาจับให้หน้าทีวี
มันนั่นมันน้อยวี่ออกก็ได้
โอ้มันน้อยๆนึงติเด้อเนี่ย
โอ้ยน้อยๆ
มันน้อย
โอ้
ไม่ได้ว่าอันใหญ่เลย
จักลูกเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดอันน้อย
โอ้จักอัน
สามสิบ
สามสิบ
แผ่น
หกแผ่น
หกแผ่น
เอาลมเอาลมธรรมชาติเขาก่อน
อืมเอาอากาศเขาก่อน
เอาอากาศเขาก่อน
คนน้อยเด้นี่ พระอาจารย์แล้วมาสู่จังนี้ล่ะ
แล้วพ่อยังบุญไปตีละครั้ง
อืมเป็น
บ่ต้องตีดอกเขาสิว่าผ้าคากัน
บ่ตีหรอกว่าสิว่าป้าป้าเป็นบ้าอีก มันบ่แม่นคมใหญ่คมนั่น
บอย
แต่โบราณเขาเจ้าว่าเด้
ว่าอันเดียว
นะครับ
บ่กันตีเสียงฆ้องเสียงกลองกันโอ้มีอหย่างน้อยอยู่วัดนี่
เอองานเขาอย่างเนาะสิ
เพิ่นบ่เพิ่น
วิ่งแห้งดู
เพิ่นรู้จักว่าเฮาปล่อยเฮ็ดร้องคมอยู่ดอก
น่าเต็ม
วันนี้สิทดสอบปล่อยคมร่มหน่อย ลูกแย่
ติดเนี่ย
ทดสอบ
ดากมันคือบ่พุ่งขึ้นวะ
พอนมมาทดสอบมึงรู้ว่าจะ
เอาจับจับปากเข้าไปด้วยเราจะไปดึงหางมันออก
เออ กับนุ่มโบเฮานี่ล่ะ
มาให้นม โอ้จำเลย
นุ่มโบเฮากำลังบี้ร่มเขาอยู่นี่ อ่ะ
มันลบไปทางไหนล่ะ
นี่แหละเจ้าฉบับน่ะคุณพ่อนมนี่ล่ะ
คือว่าสร้างต้นโพนี่
แล้วมันติดถือหัวจะได้
สิทดสอบมื้อนี้
โอ้เจ้าเจ้าไปเยื้องพุ่นเออไปเยื้องพุ่น ไปวี่ทั้งพุ่นให้ลมมันให้ดากเข้าไปทั้งพี่บ่อย่างพี่ เออ เอา
พี่นะพี่นะ
เอาวี่ได้บ่เนี่ย
จับ
บ่ อันนี้เขาทดสอบนะ ตอนนี้กำลังอัดลมเขาพี่น้อง
นี่มันถือปากไง
ทดสอบเบิ่ง
คือปากนี่ดังเพ่งหมดแล้ว
ว่ามันจะเป็นจังได
เป็นยังไงก็ขึ้นรถแล้ว
มาลงพอ มาเลยมาเลยมาเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้ยามนั้นมาจับกล้องเลยเด้อ
เจ้าฉบับเสียที่เขียวนะคุณพรนมเฮา อันนี้บริจาคเนี่ยบริการพอนมกำลังที่
ไปเปิดเนี่ย
ล่มเขาอยู่
หัวไว้ ซื้อมา สองลิตร
โอ้ยมันหลายตัวเด้
เอาว่าเอาไว้หอดมือปล่อยทุ่มพุ่นน้ำครับ
มันสิ
จุดไฟเอาล่มควันกัน
ขั้นไปเอาดู แล้วเราเด้นี่
แจ้นจะผ่านะย่อย
บ่ย่อย ผ่านนี่บ่ย่อยนะย่อยก็สร้างมันตัว
เอาลวดมัดบ่ล่ะ ลวดมัดบ่ล่ะ
มัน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 บ่มีผู้เบิ่งนำเฮาดอก
เงาเลย
อ่ะตอนนี้กำลังล่มควันเขาพระอาจารย์เป็น
มีแต่เฮาแหละเบิ่ง
เป็นผู้
ผู้จัดการ
ไม่ก็สร้างมัน
วางเพิ่ง
เออ
ดอกมันบ่ย่อยดอก มีแต่เฮาเบิ่ง บ่สิอายคนดอก
ปึ๊บ
มันหลายๆคนน้อย
ตอนนี้กำลังล่มควันอยู่ คอยชมเบิ่งว่าจะขึ้น
บิดงาโพบ่
ยืดยืดดอก
ขวามากัน ยับออกจากมันเนี่ย
นี่แล้วหัวนี่แล้วเนี่ย
เอากระจายเขา
แมนบัวลบไปตั้งนั้นพอดี
ละ
เอาเลย
ว่ามันได้ฟองพอดีแล้วสำหรับลมติงให้มันสีหลายเติบ ครบหน่อยเด้
ทดสอบ
หนึ่งสอง สามไป
ไปแล้วพี่น้อง
ไปไป
เออ
อาลาดอาลาดอาลาดแล้ว
ห้องแม่
ตี
กองแม่
ขึ้นดีขึ้นดี
แดดบ้านนี้ไปไกลอยู่ดอก
อาลาดแล้วพี่น้อง
โอ้ อาลาดศิลเลย
อันนี้ทดสอบด้วยพี่น้อง
ตีความตีความ
ทดสอบเบิ่ง กระดาษเดียวพอนุ่มเลยว่าเฮ็ดทดสอบว่าซั่นแต่
ว่าจะเฮ็ดสองสามลูกได้ไปเจ็ดลูกพุ่น
บัดจุดลูกไงจังซี่
ไปไกลอยู่เด้ตี
ขึ้นสูงคักได้เนี่ย
มีตั้งกฎหมาย
ความแม่ภาพ
หืม
มีเบอร์โทรพร้อม
ไอ้ซุปอยู่กลางบ้านเบิ่งนี่แม่โอ้ซุปนั่นลักไว้แดด
ไกลไกล
ไอ้ตัวร้อยห้องลองคือมนแก้นวานล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ
พูนเมียงคิงเลยพุ่นน่ะ
โอ้ตีขวางตีขวางตัว
เออละ เพิ่นจุดคมตัวเพิ่นสิว่าอยู่นั่นล่ะ
อืม
เอาไม่ได้สิซัดบัดนี้ น้ำเอิ่นลมเต็มโพงแล้ว
มันค่ายควนเหรอเนี่ย
ลมธรรมชาติเขา
เริ่มเริ่มค่ายควนเหรอเนี่ยนะ ค่ายควนเราล่มอากาศเขาวันนี้ก็อาราแล้วแล้ว
เจ้าบ่มันน่าสิไปอยู่ดอกมันแดดดี
โอ้ มันที่เข้าไปทางยังเลยไปเนี่ยนะ
แปลกวะสังเกตว่า ความขึ้นลูกใดลงนั่นมันสิย้อนสอนกับร่มเหมามันเป็นเองนั่น
ไปทางเหนือ
มันแล้วแต่ลมดอกลมต่ำลมสูงเด้
เนาะ บ่แม่นเนี่ยมันมันสิแล่นย้อนสอนลมเนี่ยพอ
ไปแล้วไปน้ำร่มแล้ว
อืม
ลมจะสังเกตเด้อเนี่ยเห็นว่าเนี่ยลมไปพุ่นเนี่ย
มันขึ้นอยู่บ่นี่
โอ้น
เรื่องซุ่มเรื่องทางนั้นกันหรือเปล่า
ฮะ
ซุ่มยังไงไร
ทางลูกก็ไปไกลๆเด้ว่าไงบุญ
อืม
แม่น
ซ้ำนี่ก็เด้ทางลูกก็บ่ไป
อากาศแจ่มๆไปดอกไปเรื่อยๆ โอ้ เปิด
ว่ามันลงสิ
โอ้อยู่กับหมองเลยว่ะ
แล้วมันสิลงบ่ลง
บ่ลงบ่ลง
ว่าลงก็อัพขึ้นปานนี้แหละ
ผมหน่อย
คันเลยลงก็ไปลงสลากลางบ้านเด้อ
มันใครองรองเหรอเนี่ยน่ะ พนม
เนี่ยขึ้นแล้วนะ
มันใครองรองนี่น่ะ มันโลกอากาศเขา
บ่ลงดอกบัดนี้บ่ลงดอกบัดนี้
โอ้ยแล้วแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้วบัดนี้
อากาศเขาเหรอ
ชัดแล้ว
ไปแล้วว่าเนี่ย
ซัดซัดแล้วซัดแล้ว
ชัดแล้วบัดนี้ บัดนี้จังงั้นขึ้น
เออ
บัดนี้จังงั้นซัดขึ้นบัดนี้
เออ
แตกปุ๊ลง
เพราะว่าบางหันมันดูดอากาศอยู่
อืม บัดนี้มันจังงั้นมันซัดขึ้นบัดนี้
เออ
ใครก็เบิ่งเราอยู่เด้เนาะ
ว่า
เสียที่บ่มีเสียงว่ะคันดื้อดื้อดื้อน้ำใครยืนล่ะ
มันก็เบิ่งเราเนาะ
อ๋อไปแล้ว